อืม โอ้ เต็มถนนเลยลูกเห็บ น้ำแข็งน้ำแข็งใสครับ อืม ลูกเห็บเข้ามาเต็มพรมกูเลยโอ้ย กุหลาบหักหมดเลยนะคะโดนหิมะ โอ้ย ฝนลูกเห็บตกใหญ่เลยนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินออกไปซื้อ เม็ดทานตะวันคั่วนะคะ ไม่รู้มีหรือเปล่า นะคะ <laughs> นี่นะคะเป็นพวกร้านพวก ถั่วของแห้งนะคะอันนี้เครื่องอบ เมล็ดทานตะวันนะร้อนๆเลยอร่อยมากพิมชอบ หอมมากนะคะ นะคะมีพวกถั่วต่างๆนะคะแก้มกับแก้มเนาะ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะคะทุกคน พิมพ์ซื้อไปคั่วเอง เม็ดฟักทอง เดี๋ยวขอชิมหน่อย
Ye bir tane. Ona göre bak. Sevmediğim bir şey ama.
Nothing
Evet. Tuz yok.
มันไม่ได้ใส่เกลือ
Hangisi güzel?
เอาผสมกันนะลุงมันยังแสบ ถั่วเขียวอยู่ไหนนี่ถั่วเขียวไม่มีเหรอวันนี้ อ่านี่แบบยังไม่ได้กระเทาะเปลือกดาริ่ง
Evet.
เนี่ยทุกคนมันเป็นพายุน้ำแข็งอ่ะน้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยขาวๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลูกเห็บทั้งนั้นเลยเนี่ย ตามระเบียงบ้านพิมพ์เนี่ยเต็มเลยเนี่ยรถในหลังคารถก็มีนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย โอ้สุดยอดเลย มันสาดเข้ามาในประตูบ้านเนี่ย โอ้โห ทุกคน ลูกเห็บ <laughs> เอ้ยตายแล้ว
Ice. Evet bak.
อือฮะ
Soğuk çok.
ดูนะ <laughs> ทุกคนลูกเห็บอยู่เมืองนอกอะไรก็แปลกๆเนาะอะไรไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นเนาะนี่ที่ล่ะ โอ้ หืม อืม